แค่ไม่ประมาทก็พอแล้ว พวกเราคือขบวนการโจรสลัดโกไคเจอร์ ฉันคือกัปตันมาเวลัสดาวดวงนี้มีสมบัติที่ล้ำค่าที่สุดในจักรวาลอยู่สินะ ทำลายอะไรที่มันขวางหูขวางตา นั่นแหละถึงจะเรียกว่าโจรสลัด มาอาละวาดกันเลย ลูกชายสุดที่รักของข้า วอสกิลโดนฆ่าตาย จงไปเอาหัวโจรสลัดพวกนั้นมาให้ข้าเดี๋ยวนี้ นั่นน่ะแหละพวกโจรสลัดแต่มันจะจบลงตรงนี้ล่ะ ทั้งพวกแก และพวกมนุษย์บนดาวดวงนี้ มันจะฆ่าให้สิ้นไม่เหลือแม้แต่คนเดียว
จะเป็นอะไรแล้วใครจะสนล่ะ สิ่งที่เราตามหาอยู่บนดาวดวงนั้น สมบัติที่ล้ำค่าที่สุดในจักรวาล เอาไงดีมาเวลัส ขืนประมาทแล้วก็ได้มีเรื่องแน่ แล้วจะหาสมบัติที่ล้ำค่าที่สุดในจักรวาลยังไง
นะ
มันคือพลังอันยิ่งใหญ่ของแต่ละขบวนการนี่นะ จู่ๆจะไปมีเลยได้ยังไงกัน <laughs> ไม่ต้องออมมือ แสดงให้พวกมันเห็นพลังอำนาจของจักรวรรดิอวกาศซันกากันเลยว่าไงนะเจ้าพวกน่าสมเพชเอ้ยทำกองทัพข้าขายหน้าเป็นแค่กลุ่มโจรกากากจะมาเทียบฉันกับจักรวรรดิของข้าได้ยังไง
แต่ฉันน่ะเห็นมันเป็นเพชรเม็ดเป้งๆเลยตั้งหาก เหมือนพวกมันตั้งใจจะปักหลักอยู่แถวนี้สินะที่ฉันสงสัยกว่าก็คือเราจะไปล่าสมบัติยังไงมากกว่าพวกเราไปสะกิดต่อมพวกมันแล้วจากนี้คงโดนจับตามองแน่เลยเฮ้ยมันก็แน่อยู่แล้วโลกใบนี้ขับเคลื่อนด้วยเงินตรานะ พูดตรงประเด็นซะชวนอารมณ์เสีย
ไม่ไหวหรอกผมไม่มีความกล้าแบบนั้นหรอกความกล้า คือพลังเหรอถ้าไม่ทำอะไรสักอย่างผมก็จะถูกทิ้งไว้ข้างหลัง แต่ว่า ถ้าผมเริ่มก้าวเดินแล้วก็ ผมเอง ก็อาจจะเปลี่ยนได้ก็ได้
Yes boss เราได้ส่งผู้บัญชาการอำมหิตไปประจำการแล้วขอรับท่านวอสกิล ตัวข้าก็คือมือขวาคนสนิทของท่านวอสกิลบาริซอก ข้าจะไม่ให้แกแตะต้องท่านแม้แต่ปลายก้อยเฮ้ย แกเป็นเสนาธิการไปเพื่ออะไรไม่ใช่ว่าแก มีเป้าหมายอะไรอยู่ใช่ไหมเฮ้ยไม่ใช่หน้าที่ฝ่ายเทคนิคอย่ามาสอด ซัสริกผู้นี้จะเป็นผู้ล้างแค้นให้เองขอรับและจะนำโล่มาเป็นเครื่องบรรณาการหน้าหลุมศพของฟาบาทขอรับ
พวกคุณมาเวลัสไม่ได้เป็นโจรสลัดที่เห็นแก่สมบัติอย่างเดียวหรอกนะคะก็พวกเขาไม่ได้ทอดทิ้งฉันเอาไว้นี่คะไม่รู้อะไรเลยทำอะไรก็ไม่ได้ อดีตเจ้าหญิงค่าหัวสูงลิบ ก็เป็นได้แค่ตัวถ่วงในการล่าสมบัตินี่คะถ้าพวกคุณมาเวลัสเป็นโจรสลัดที่จ้องแต่จะชิงสมบัติเพียงอย่างเดียว พวกเราสองคนก็คงไม่ได้มาเป็นโจรสลัดตั้งแต่แรกหรอกค่ะ
ดีจังเลยพลังอันยิ่งใหญ่ของโกเซเจอร์ก็คือโกเซเฮดเดอร์เหรอ <laughs> ดีจังจะก็อยากเจอคนอื่นบ้างฮีโร่หน้าใหม่เหมือนยอดอ่อนต้นไม้เขียวสีเงินวิบวับชื่อของผมก็คือ โก ไค ซิลเวอร์ ไงมาเวจัง ไม่ได้เจอกันตั้งนานท่าทางสบายดีนี่นี่ยังอุตส่าห์จำฉันได้อยู่อีกเหรอเนี่ยมันก็แหงอยู่แล้วสมบัติที่ล้ำค่าที่สุดในจักรวาล มีอยู่ใช่ไหม บนดาวดวงนี้เนี่ย
ฉันสัมผัสได้ฉันสัมผัสได้ฉันสัมผัสได้
เป็นอะไรนาวี
ที่โลกไงล่ะ สมบัติที่ล้ำค่าที่สุดในจักรวาลอยู่ที่นั่นไงไม่ใช่เจ้านกซะหน่อยนาวีตั้งหากอาชุบอาชุบ ได้เวลาตามหาสมบัติแล้ว
ข้าเองก็ได้พัฒนาอาวุธทำลายล้างแล้วเช่นกันค่ะ เพราะอยากเห็นสีหน้าปลื้มปิติของท่านเหลือเกินให้ข้าจัดการเอง นี่คือสิ่งประดิษฐ์ที่ข้าสร้างขึ้นมากับมือ ไม่อยากเชื่อว่าจะต้องเอามาใช้ที่ดาวบ้านนอกแบบนี้เลยนะเนี่ย
เมื่อนินจากับโจรสลัดรวมกันเป็นหนึ่งกำเนิดมหาชูริเคนแห่งใต้ล่า เฮอริเคนโกไคโอปรากฏกายเพิ่มจำนวนขึ้นไม่ตายลับซากุระเริงระบำ เฮ้ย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 หลบไปหลบไปหลบไป ว้าย จะชนให้หมดเลยปรึนปรึน ฉันคือมักฮาวคอน แต่มัวชักช้าระวังจะโดนฉันเล่นเอาได้นะ
ดีละ ไปสืบต่อซะ หาให้ได้ว่าพวกมันได้พลังอันยิ่งใหญ่มาได้ยังไงถ้านั่นคือพลังอันยิ่งใหญ่แล้วก็ ยิ่งปล่อยให้พวกเจ้าโจรสลัดชิงไปไม่ได้ทำทุกทางแย่งมาให้ได้ ถ้าจำเป็นก็ฆ่ามันซะ
Yes sir แกนี่มันโง่จริงๆที่ไม่สามารถปกป้องท่านวอสกิลได้จะต้องได้รับโทษไม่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  มันอะไรกันเนี่ยทำไมพวกมันถึงเอาชนะได้ง่ายๆแบบนี้ถ้าอย่างนั้น คงถึงเวลาที่มีจะต้องออกโรงซะแล้วจักรพรรดิแอคดอสเกล